ป้าเป็นคนจังหวัดชัยนาทมีอาชีพทำนา ฐานะก็ยากจน ว่างจากทำนาก็ไปช่วยพี่สาวเย็บผ้าที่ตลาด เก็บเงินสักพักหนึ่งก็มาอยู่โคราชซื้อจักรคันหนึ่ง มาเย็บผ้าอยู่คณะลิเก ฝันอยากจะมีร้านที่โคราชอีกร้านนึงอ่ะร้านตัดชุดลิเกนะฝัน มีคู่ครองคนแรกก็ไม่ประสบความสำเร็จกันเลิกลงลากัน ก็ต้องหอบลูกมาเลี้ยงอีกคนนึง มีคนที่สองก็ไม่ดี ก็เลยต้องเลิกกันอีก มีลูกด้วยกันคนสองคนแล้ว ตอนนี้ลูกต้องสู้ทุกอย่างแล้วเลี้ยงลูกสองคน แล้วก็จะกินก็ไม่มีจะกินงานจะทำก็มีน้อย ก็เลยประมาณเดือนกว่าๆไปร้องเพลงไปขายชุดนักร้องด้วย ก็เลยไปเจอคุณลุง ก็เลยเล่าชีวิตเด็กก็ฟังเขาก็สงสาร
พอทราบว่าเขา มาช่วยร้องเพลง จุดประสงค์ก็คือมาขายชุดให้นักร้อง อยากจะช่วยเหลือเขา
ก็เลยปรึกษากันว่าทำยังไงถึงจะมีงานเยอะๆ ลุงก็เลยบอกว่า เปิดเว็บไซต์สิ คนจะรู้จักทั่วประเทศ ก็เลยไปเช่ากับ TARAD.com ทาง TARAD.com ก็แนะนำว่าต้องทำอย่างนั้นอย่างนั้นอะไรเงี้ย ก็มีคนเซลเหมือนกันว่าตัดชุดลิเกจะขายได้เหรอ ก็เลยทำชุดแดนเซอร์ด้วย ตอนหลังมาก็มีคนสั่งเหมือนกันนะมียอดขาย ก็ต้องขอขอบคุณทาง TARAD.com มาก เชิญไปออกบูธที่กรุงเทพที่หอประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ก็ไปมาแล้ว ก็หลังจากนั้นก็จะมียอดขายขึ้นมาอีก
แต่ถ้าไม่ได้ทีมของตลาด .com ซึ่งเป็นทีมที่มีประสบการณ์ สูงมาช่วยก็คงไม่ได้ มาถึงขนาดนี้
ตอนนี้ความฝันของป้าที่ฝันไว้ว่าจะเปิดร้านเย็บผ้ามีทีมงาน ก็มีอย่างที่ตั้งใจเอาไว้ ก็ขอบคุณคนที่หนึ่งก็คือคุณลุงเนาะ คนที่สองก็ทีมงานของตลาด .com ทุกคนที่ช่วย
ป้ามีความสุขลุงก็มีความสุขเหมือนกัน